สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่มันเหลือเชื่อซะจนแทบจะเป็นไปไม่ได้คุณกล้าจินตนาการไหมครับว่าในสนามบินนานาชาติที่วุ่นวายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกการทำกระเป๋าสตางค์ที่อัดแน่นไปด้วยเงินสดและเอกสารสำคัญหาย แต่กลับมีโอกาสเกือบ 100% ที่มันจะกลับคืนมาถึงมือคุณในสภาพเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะในลอนดอน ปารีส นิวยอร์กหรือปักกิ่งเรื่องราวแบบนี้ฟังดูเหมือนเป็นแค่นิยายเพ้อฝันที่ใครได้ยินก็คงแค่ยิ้มมุมปาก แต่มันกลับเกิดขึ้นจริงๆครับ เกิดขึ้นอย่างชัดเจนบนแผ่นดินไทยณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทีมโปรดิวเซอร์จากสำนักข่าวระดับโลกอย่าง BBC ของอังกฤษได้เดินทางมาที่นี่เพื่อทำการทดลองข้างถนนสุดท้าทายเพื่อประเมินระดับความซื่อสัตย์ของผู้คนทั่วโลกและพวกเขาได้เลือกประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางแรกเริ่มเดิมทีพวกเขาไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์ในแง่ดีสักเท่าไหร่เลย ตรงกันข้ามพวกเขากลับพกพาความเคลือบแคลงสงสัยและอคติที่ฝังหัวมาเต็มกระเป๋าเดินทางแต่การเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนแปลงทัศนคติที่พวกเขามีต่อเพื่อนมนุษย์พลิกโฉมภาพจำที่พวกเขามีต่อสังคมตะวันออกและสั่นคลอนความเข้าใจลึกซึ้งที่พวกเขามีต่อคำว่าอารยธรรมไปอย่างสิ้นเชิงวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้โปรดิวเซอร์ของ BBC ถึงกับตื้นตันจนน้ำตาไหลพรากกลางกองถ่ายและทำให้ผู้ชมชาวอังกฤษต้องทอดถอนใจด้วยความทึ่ง ว่าบนโลกใบนี้ยังมีความซื่อสัตย์และความอบอุ่นที่แท้จริงอยู่ และมันซ่อนตัวอยู่บนแผ่นดินที่ชื่อว่าประเทศไทยแห่งนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ความวุ่นวายบนถนนในกรุงเทพหรือในโถงผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมิแต่มันเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งของฤดูหนาวที่ปกคลุมไปด้วยสายหมอกในกรุงลอนดอนในห้องประชุมของสำนักงานใหญ่ BBC โปรดิวเซอร์สารคดี 2-3 คนกำลังถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่มันคือโครงการสารคดีที่จะสำรวจสถานการณ์ความซื่อสัตย์ทั่วโลก โดยพวกเขาจะจงใจทิ้งกระเป๋าสตางค์ที่ใส่เงินสดและบัตรประจำตัวไว้ในที่สาธารณะตามเมืองใหญ่ต่างๆแล้วเฝ้าสังเกตการอัตราการส่งคืนและเรื่องราวเบื้องหลังโอลิเวอร์ไว้โปรดิวเซอร์หนุ่มใหญ่ผู้มองโลกในแง่ร้ายเสมอเป็นคนแรกที่แสดงความกังขาออกมาอย่างไม่ปิดบังเราเคยลองทำที่ปารีสเบอร์ลินและแมนฮัตตันมาแล้วอัตราการส่งคืนโดยเฉลี่ยไม่ถึง 40% ด้วยซ้ำแล้วคุณจะมาบอกพมว. 5ที่กรุงเทพผลลัพธ์มันจะดีกว่าเนี่ยนะ ประเทศไทยนะเหรอ ประเทศที่ฝรั่งอย่างเรามองว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและกลโกงนักท่องเที่ยว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันในมุมหนึ่งของห้องประชุมโซฟีหญิงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษรองผู้กำกับและสมาชิกเชื้อสายเอเชียเพียงคนเดียวในทีมเอ่ยขึ้นมาอย่างใจเย็นพวกคุณอาจจะแปลกใจนะคะ แต่ประเทศไทยไม่ใช่แบบที่พวกคุณจินตนาการจากข่าวหรือคำบอกเล่าผิวเผินน้ำเสียงของเธอมั่นคงและเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวคุณแม่ของฉันเติบโตที่กรุงเทพท่านสอนฉันเสมอว่าที่นั่น ถ้ามีคนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้เขาจะวิ่งตามคุณหลายร้อยเมตรเพื่อเอามาคืนให้ ที่นั่นมีสิ่งที่เรียกว่า น้ำใจ ค่ะโต๊ะประชุมมีเสียงหัวเราะเบาๆ แต่บรรยากาศในห้องยังคงเต็มไปด้วยเมฆหมอกของความไม่เชื่อโอลิเวอร์ยักไหล่น้ำใจเหรอ ผมเชื่อในสถิติมากกว่า แต่แล้วเบนจามินสมิธผู้อำนวยการใหญ่ของโปรเจกต์ก็ทุบโต๊ะตัดสินใจ งั้นเราก็ไปพิสูจน์กันเลย เขาเคยทำกระเป๋าสตางค์หายในรถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก ในนั้นนอกจากเงินหลายร้อยดอลลาร์ยังมีรูปถ่ายสมัยมหาวิทยาลัยที่หาไม่ได้อีกแล้ว ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าโลกใบนี้ได้สูญเสียหลักฐานของความซื่อสัตย์และความไว้วางใจไปแล้วหรือยัง และแล้วประเทศไทยก็ถูกบรรจุเข้าไปในรายชื่อสถานที่ทดลองเกือบจะเหมือนเป็นตัวเลือกแถมที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรมากหนึ่งสัปดาห์ ต่อมาสมาชิกทีมทดลองของ BBC ทั้ง 6 คนก็เหยียบเครื่องบินมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยสถานที่ที่พวกเขาเลือกคือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประตูสู่เอเชียที่ต้อนรับนักเดินทางหลายสิบล้านคนต่อปี และเป็นเวทีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการทดสอบความซื่อสัตย์ของมนุษย์ พวกเขาไม่ได้เตรียมมาแค่กระเป๋าสตางค์10 ใบที่อัดแน่นด้วยเงินสด แต่ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายทำที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน นักแสดงและระบบจะ ลำลองการติดต่อกลับที่สมบูรณ์แบบ ก่อนเริ่มภารกิจโอลิเวอร์ยังพูดติดตลกกับทีมงานว่า ถ้าที่นี่มีอัตราการส่งคืนเกินครึ่งหนึ่งนะ ผมจะเลี้ยงชายามบ่ายพวกคุณตลอดทั้งปีเลย แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าการเดินทางมาครั้งนี้ เขาไม่เพียงจะต้องเป็นเจ้ามือเลี้ยงชา แต่ยังจะต้องกลับไปทบทวนมุมมองที่ตัวเองมีต่อโลกทั้งใบเสียใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าความเชื่อที่ฝังรากลึกของพวกเขากำลังจะถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง 6:30ในตอนเช้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่งจะตื่นจากการหลับไหลแสงอรุณอันอ่อนโยนสาดส่องผ่านผนังกระจกสูงตระหง่านของอาคารผู้โดยสารเข้ามาผู้คนลากกระเป๋าเดินทางด้วยฝีเท้าที่เร่งรีบบรรยากาศโดยรอบอบอวลไปด้วยความวุ่นวายที่เป็นระเบียบทีมงานของ BBC ก็เข้าสู่โหมดการทำงานเต็มรูปแบบ จอร์จผู้กำกับภาพเริ่มติดตั้งกล้องซ่อนตามจุดต่างๆทั่วอาคารผู้โดยสารเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ภาพที่คมชัดแต่ไม่เป็นที่สังเกตขณะที่โซฟีตรวจสอบรายละเอียดภายในกระเป๋าสตางค์แต่ละใบอย่างพิถีพิถัน ภายนอกเป็นหนังแท้ภายในมีธนบัตรไทยหลายพันบาทและธนบัตรดอลลาร์พับไว้อย่างเรียบร้อยบัตรเครดิตปลอม2ใบและนามบัตรที่ระบุชื่อผู้ติดต่อและรายละเอียดโรงแรมที่พักในกรุงเทพทุกอย่างถูกจัดฉากให้ดูเหมือนของที่นักเดินทางทำตกไว้จริงๆในตอนที่กำลังเร่งรีบเราไม่ได้กำลังทดสอบคุณธรรมที่สมบูรณ์แบบ แต่เรากำลังบันทึกปฏิกิริยาตอบสนองที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันโซเฟียอธิบายขณะจัดเรียงธนบัตรโอลิเวอร์ยักไหล่มุมปากของเขายังคงมีรอยยิ้มแห่งความกังขาหวังว่านี่จะไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าผิดหวังอีกครั้งนะกระเป๋าสตางค์ใบแรกถูกวางไว้บนเก้าอี้ยาวในโซนผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ นักแสดงที่ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวลุกขึ้นเดินจากไปทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้บนขอบเก้าอี้อย่างเงียบๆเหมือนกับของที่ผู้โดยสารคนหนึ่งลืมทิ้งไว้ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทีมตากล้องเข้าประจำที่ภาพบนจอแสดงผลปรากฏขึ้นเสียงสัญญาณในหูฟังดังขึ้น การทดลองได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วประมาณ3 นาทีต่อมาชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเทาเข้มถือกระเป๋าเอกสารเดินเข้ามาในบริเวณที่นั่ง เขามองไปรอบๆด้วยสีหน้าลังเลเล็กน้อยก่อนจะก้มลงหยิบกระเป๋าสตางค์ใบนั้นขึ้นมาเขายืนมองซ้ายมองขวาเหมือนกำลังรอให้เจ้าของกลับมาไม่ถึง2 นาทีเขาก็เดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์พูดคุยกับพนักงานด้วยเสียงเบาๆแล้วยื่นกระเป๋าสตางค์ใบนั้นให้เสียงรายงานดังขึ้นในหูฟังเป้าหมายที่1ได้รับการส่งคืนแล้วภายในห้องควบคุมเงียบกริบไม่มีใครปรบมือไม่มีใครพูดอะไร แต่ในแววตาของทุกคนเริ่มมีประกายแห่งความประหลาดใจ ไม่นานนักกระเป๋าสตางค์ใบที่2ก็ถูกเก็บและนำส่งไปยังศูนย์บริการทรัพย์สินสูญหาย Lost and Found ผู้ที่เก็บได้เป็นหญิงสาวหน้าตาเหมือนเพิ่งลงจากเครื่องบินเธอเปิดดูกระเป๋าสตางค์แล้วรีบใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปยังเบอร์บนนามบัตรทันทีเสียงของเธอมีความประหม่าเล็กน้อยฮัลโหลมิสเตอร์เทเลอร์หรือเปล่าคะ ฉันคิดว่าคุณน่าจะทำกระเป๋าสตางค์ตกไว้นะคะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่โถงผู้โดยสารขาเข้านะคะ2ใบแล้ว เพิ่งผ่านไปแค่15 นาทีเองจอร์จมองหน้าจอข้อมูลแล้วพึมพำเสียงเบา โอลิเวอร์ขมวดคิ้วจังหวะมันเร็วเกินไป ผิดปกติอย่างมากกระเป๋าสตางค์ใบที่3ถูกวางไว้ข้างเก้าอี้ในโซนรับกระเป๋าเดินทางคุณยายคนหนึ่งในครอบครัวนักท่องเที่ยวกำลังยืนรอสัมภาระอยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นกระเป๋าสตางค์ท่านไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่ก้มลงเก็บมันขึ้นมาถือไว้ในมืออย่างเงียบๆและยืนรออยู่ตรงนั้นนานถึง20 นาทีจนกระทั่งมีเสียงประกาศตามหาเจ้าของดังขึ้นท่านจึงนำกระเป๋าสตางค์ไปมอบให้เจ้าหน้าที่สนามบินโซฟีรายงานผ่านหูฟังเบาๆเป้าหมายที่3คืนแล้วค่ะ เมื่อถึงเวลา 10 โมงเช้าจากกระเป๋าสตางค์ทั้งหมด10ใบที่ถูกวางไว้มีถึง8ใบที่ถูกนำมาส่งคืนโดยสมัครใจไม่มีแม้แต่ใบเดียวที่ถูกขโมยหรือถูกทิ้งขว้างอย่างไร้เยื่อใยโทรศัพท์ของกระเป๋าสตางค์ใบที่9ดังขึ้นตอนบ่าย 3 โมงเป็นเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่อธิบายปลายสายว่าพอดีตอนนั้นฉันรีบมากเลยไม่ได้เดินไปที่เคาน์เตอร์เพิ่งจะมาเห็นนามบัตรนี่แหละค่ะขอโทษด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะเอาไปส่งให้ด้วยตัวเองเลยค่ะนี่มันไม่ใช่ความคลาดเคลื่อนทางสถิติแล้วนะโอลิเวอร์โซฟีกระซิบกับเขาแต่นี่คือหลักฐาน ทางวัฒนธรรมโอลิเวอร์จ้องมองภาพบนหน้าจอที่พ่อคนหนึ่งจูงมือลูกชายนำกระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้ไปมอบให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขาไม่อยากจะยอมรับแต่แววตาของเขาเริ่มสั่นคลอนนี่ไม่ใช่การตัดสินใจทางศีลธรรมของคนเพียงคนหรือสองคนแต่มันคือความเข้าใจร่วมกันของคนทั้งสังคมนี่ไม่ใช่แค่พฤติกรรมแต่มันคือนิสัยที่กลายเป็นธรรมชาติไม่ใช่การทำเพื่อเอาหน้าแต่เป็นการกระทำที่ออกมาจากหัวใจ และนี่ คือปรากฏการณ์ที่ทีมงานของ BBC ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนในโลก 5 โมงเย็นวันนั้นในห้องบัญชาการชั่วคราวของ BBC โต๊ะทำงานเต็มไปด้วยเอกสารบันทึกการทดลองใบรับของคืนและบันทึกการโทรศัพท์สายตาของโอลิเวอร์จับจ้องอยู่ที่ตารางซึ่งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่หมายถึงส่งคืนแล้วสีหน้าของเขาเคร่งขรึมอย่างเห็นได้ชัดวันนั้น กระเป๋าสตางค์ทั้ง10ใบกลับคืนสู่เจ้าของภายใน24 ชั่วโมงอย่างสมบูรณ์ไม่มีเงินสดหายไปแม้แต่บาทเดียวบัตรเครดิตไม่ถูกแตะต้อง แม้กระทั่งตำแหน่งการจัดวางของภายในกระเป๋าก็ยังคงเหมือนเดิมมันไม่สมเหตุสมผลเลยในที่สุดโอลิเวอร์ก็เอ่ยปากขึ้นมาน้ำเสียงของเขาต่ำและแฝงไปด้วยความไม่ยอมรับที่ไคโรอัตราการคืนของเราอยู่ที่ 17% บัวโนสไอเรส 22% แม้แต่ในลอนดอนบ้านเราก็ยังแค่ 41% แต่ตอนนี้ที่กรุงเทพประเทศไทยเรากลับได้ผลลัพธ์ถึง โซฟีไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่เปิดดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดอย่างเงียบๆในภาพ ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างตู้ขายของอัตโนมัติหลังจากเก็บกระเป๋าสตางค์ได้เขาก็โทรหาเบอร์ติดต่อแล้ววิ่งเหยาะๆไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ความเป็นธรรมชาติและความสงบในฉากนั้นทำให้ไม่มีใครสามารถตั้งคำถามได้เลยคุณคิดว่าพวกเขากำลังแสดงละครอยู่หรือเปล่าเบนจามิน ในที่สุดโอลิเวอร์ก็หันไปถามผู้อำนวยการเสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความท้าทาย เบนจามินส่ายหน้าผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงเราจำเป็นต้องมีการพิสูจน์ที่เข้มข้นกว่านี้เช้าวันรุ่งขึ้นทีมงานตัดสินใจยกระดับการทดลอง พวกเขาเตรียมกระเป๋าสตางค์เพิ่มเป็น15ใบแต่ละใบมีเงินสดมูลค่ากว่า 30,000 บาทประมาณ 1,000 ดอลลาร์บัตรเครดิตปลอม2ใบนามบัตรภาษาอังกฤษและเอกสารการจองโรงแรมที่ครบถ้วนที่สำคัญกว่านั้นกระเป๋าสตางค์เหล่านี้จะถูกซ่อนไว้ในตำแหน่งที่ลับตายิ่งขึ้น ใต้เก้าอี้ยาวนอกห้องน้ำข้างรถเข็นกระเป๋าร่องพื้นระหว่างตู้ขายของอัตโนมัติกับถังขยะและมุมกระถางต้นไม้หน้าร้านค้าปลอดภาษี เราจะสร้างสถานการณ์ที่สมจริงที่สุด ที่สังเกตเห็นได้ยากที่สุดและยั่วยวนใจคนได้มากที่สุดเพื่อดูว่าพวกเขายังจะเลือกที่จะส่งคืนมันหรือไม่โอลิเวอร์พูดอย่างเด็ดขาดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงวันกระเป๋าสตางค์ทั้ง15ใบถูกนำไปวางตามจุดต่างๆจอร์จแบ่งหน้าจอออกเป็นหลายส่วนทีมงาน6คนสวมหูฟังเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดในพื้นที่ต่างๆของสนามบินในห้องบัญชาการชั่วคราวเงียบสนิททุกคนเข้าใจดีว่าการทดลองรอบนี้คือบทพิสูจน์ที่แท้จริง ภาพแรกปรากฏขึ้นตอน 11:04 น.ชายหนุ่มสวมเสื้อยืดสีดำก้มลงเก็บกระเป๋าสตางค์ที่ตกอยู่บนพื้นหน้าตู้ขายตั๋วอัตโนมัติเขาชะงักไปครู่หนึ่งแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเบอร์5นาทีต่อมาโทรศัพท์ของเจ้าของกระเป๋าสตางค์ก็ดังขึ้นโซฟีเป็นคนรับสายสวัสดีครับผมเพิ่งเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ที่หน้าตู้คีออสในสนามบินครับ ในนั้นมีนามบัตรของคุณผมคิดว่าน่าจะเป็นของคุณนะครับ ใบแรกคืนแล้วเสียงรายงานดังขึ้นในหูฟัง 12:35 น.คุณแม่ที่มากับลูกเล็ก2คนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ที่ทางออกร้านค้าปลอดภาษีเธอหยุดยืนรออยู่ตรงนั้นนานถึง10นาทีจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เดินเข้ามาสอบถามเธออธิบายว่ากลัวว่าเจ้าของเขาจะเดินกลับมาหาแล้วไม่เจอนะคะไม่อยากให้เขาต้องเดินหาให้เหนื่อย 14:10 น.พนักงานทำความสะอาดสนามบินพบกระเป๋าสตางค์ใต้เก้าอี้ยาวนอกห้องน้ำและนำส่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทันที ในภาพวิดีโอเธอโค้งตัวลงหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังราวกับกำลังประคองของล้ำค่า โดยที่ยังไม่ได้ถอดถุงมือยางออกด้วยซ้ำจนกระทั่ง 6 โมงเย็นวันนั้นกระเป๋าสตางค์14จาก15ใบได้รับการยืนยันว่าถูกส่งคืนแล้วเหลือเพียงใบสุดท้าย ซึ่งมีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาตอน 2 ทุ่มเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กล่าวขอโทษตอนแรกนึกว่าเป็นของสามีนะคะ เลยหยิบกลับมาโรงแรมด้วยพอเปิดดูถึงรู้ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้จะเอาไปส่งคืนให้นะคะในห้องบัญชาการโอลิเวอร์นั่งมองหน้าจออย่างเงียบงันแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ค่อยๆวางปากกาในมือลงแล้วเงยหน้ามองเพดาน หลังจากนั้นครู่ใหญ่เขาจึงเอ่ยขึ้นมา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่การแสดงบางที เราอาจจะเจอสถานที่ที่แตกต่างจากที่อื่นจริงๆ โซฟีไม่ได้พูดต่อเธอรู้ดีแก่ใจว่านี่ไม่ใช่แค่ความแตกต่างทางพฤติกรรม แต่มันคือพลังทางวัฒนธรรมที่ถูกปลูกฝังอยู่ในใจของผู้คนมาตั้งแต่เด็กทันใดนั้นจอร์จก็พูดขึ้นมาในหูฟังเบาๆ พวกคุณรู้ไหม สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งที่สุดจริงๆก็คือ พวกเขาไม่ได้คืนกระเป๋าสตางค์เพราะกลัวจะถูกจับได้แต่พวกเขาคืน เพราะรู้สึกจริงๆว่าถ้าไม่คืนมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจในวินาทีนั้นทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ ในเมืองนี้บนเกาะแห่งนี้ในตัวตนของคนธรรมดาเหล่านี้ สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่คำประกาศคุณธรรมที่สวยหรูแต่คือความยึดมั่นที่เงียบงันแต่หนักแน่นและความยึดมั่นนี้เอง คือแสงสว่างแห่งอารยธรรมที่โลกมักมองข้ามแต่กลับเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การทนุถนอมมากที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นทีม BBC ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์โอลิเวอร์ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องบัญชาการอีกต่อไปเขาเป็นผู้นำทีมออกไปสัมภาษณ์ผู้ที่นำกระเป๋าสตางค์มาคืนด้วยตัวเองพวกเขาต้องการเข้าใจให้ถึงแก่นว่าความเชื่อและวัฒนธรรมแบบไหนกันที่ทำให้คนไทยตัดสินใจทำในสิ่งที่น่าทึ่งจนคนทั้งโลกต้องอ้าปากค้างคนแรกที่ให้สัมภาษณ์คือชายหนุ่มที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้หน้าตู้ขายตั๋วอัตโนมัติ เขาชื่อวิทย์เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวันนั้นเขากำลังมาส่งแฟนสาวไปเรียนต่อต่างประเทศ เมื่อโอลิเวอร์ถามเขาว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจติดต่อเจ้าของเรือขนาดนั้น คุณไม่ลังเลบ้างเหรอ วิทย์ยิ้มอย่างอบอุ่นลังเลเหรอครับ ไม่เลยครับ เงินนั้นไม่ใช่ของผมตั้งแต่แรกเก็บได้ก็ต้องคืนสิครับแล้วถ้าในนั้นมีเอกสารสำคัญล่ะ คุณแม่ผมสอนมาตั้งแต่เด็กว่าของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าไปแตะต้องโอลิเวอร์ถามต่อแต่ในนั้นมีเงินเกือบ 1,000 ดอลลาร์เลยนะ คุณไม่รู้สึกหวั่นไหวบ้างเลยเหรอวิทย์อึ้งไปเล็กน้อยพูดตามตรงนะครับตอนนี้ผมก็ยังเป็นแค่นักศึกษาจนพอเห็นเงินเยอะขนาดนั้นก็ตกใจเหมือนกันแต่สิ่งแรกที่ผมคิดคือ ถ้าวันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ของผมที่หายไปผมก็คงหวังว่าจะมีคนใจดีเก็บมาคืนให้เหมือนกันครับคนที่สองคือคุณแม่ที่มากับลูกๆเธอชื่อมาลีเป็นครูอนุบาล ระหว่างการสัมภาษณ์ดวงตาของเธอมีน้ำตาคลอลูกสาวฉันถามว่าแม่คะทำไมเราต้องยืนรอนานขนาดนี้ฉันก็เลยบอกเขาไปว่า เราไม่ได้กำลังรอคนอื่นนะลูกแต่เรากำลังรอความสบายใจของตัวเราเอง โอลิเวอร์รู้สึกสะเทือนใจอย่างบอกไม่ถูกตลอดการทำงานเขาแทบไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน คุณแม่คนหนึ่งกำลังใช้การกระทำเพื่อสอนลูกว่าความซื่อสัตย์คืออะไรไม่ใช่ด้วยคำพูดที่ว่างเปล่าแต่ด้วยการทำให้ดูเป็นแบบอย่างผ่านการยืนรออย่างเงียบๆในสนามบินเพื่อมอบบทเรียนที่ลูกจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ผู้ให้สัมภาษณ์คนที่3คือป้าแดงพนักงานทำความสะอาดของสนามบินอายุราว50กว่าปีสวมชุดยูนิฟอร์มและถุงมือยางเมื่อโอลิเวอร์ยื่นไมโครโฟนให้เธอกลับรีบโบกมือปฏิเสธโอ๊ยโอ๊ยไม่มีอะไรน่าพูดหรอกค่ะ พวกเราคนทำความสะอาดเนี่ย กลัวที่สุดเลยคือการถูกเข้าใจผิดว่าเก็บของได้แล้ว ไม่คืนพอเจอกระเป๋าสตางค์ก็แน่นอนว่าต้องรีบเอาไปส่งนี่มันเป็นเรื่องพื้นฐานของความเป็นคน ในวินาทีนั้นโอลิเวอร์นิ่งเงียบ เขามาจากประเทศที่เน้นย้ำเรื่องกฎหมายและระเบียบและเชื่อมาตลอดว่าศีลธรรมต้องถูกควบคุมด้วยบทลงโทษ แต่ในขณะนี้ที่ประเทศไทย เขาได้เห็นพลังทางวัฒนธรรมที่เงียบงันแต่แข็งแกร่ง ไม่มีการข่มขู่ด้วยบทลงโทษ แต่กลับมีความแน่วแน่จากภายในใจโซฟีได้เข้าร่วมทีมสัมภาษณ์ด้วยเธอพูดคุยกับคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ซึ่งตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเราถูกคุณครูสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าถ้าเก็บของได้ในที่สาธารณะต้องเอาไปส่งที่แผนกของหายนี่ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เหมือนกับการเจอไฟแดงแล้วหยุดเขียวแล้วค่อยไปเป็นเรื่องธรรมชาติมากครับ ขณะเดียวกันจอร์จก็ได้บันทึกภาพบรรยากาศทั่วไปในสังคมไทย กำแพงโรงเรียนมีป้ายติดไว้ว่า เก็บของได้โปรดส่งคืนเจ้าของ เสียงประกาศตามสถานีรถไฟฟ้าชื่นชมพลเมืองดีที่เก็บของได้ บอร์ดประกาศในชุมชนเต็มไปด้วยใบปลิวตามหาของหายเขากล่าวว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การแสดงที่จัดฉากขึ้น แต่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน เมื่อกลับมาที่ห้องบัญชาการโอลิเวอร์ได้เขียนประโยคหนึ่งลงในสมุดบันทึกของเขา คนไทยอาจจะสงสัยในระบบน้อยกว่าคนอื่น แต่พวกเขากลับไว้วางใจในเพื่อนมนุษย์มากกว่า นี่คือความแตกต่างที่เขาสัมผัสได้อย่างลึกซึ้งเป็นครั้งแรกหลังจากเดินทางมาแล้วนับไม่ถ้วน ประเทศเขากล่าวด้วยความรู้สึกท่วมท้น นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางสังคม แต่มันคือผลผลิตอันงดงามของวัฒนธรรมที่สั่งสมมาจากครอบครัว โรงเรียน และทุกภาคส่วนของสังคม ทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นวิถีชีวิต คืนนั้นทีมงาน BBC ได้บันทึกเทปสรุปการเดินทางเป็นพิเศษ โดยโอลิเวอร์เป็นคนพูดหน้ากล้องด้วยตัวเอง เพื่อถ่ายทอดความคิดที่ลึกซึ้งที่สุดของเขาจากการเดินทางครั้งนี้ เราเดินทางมาที่นี่ เดิมทีเพื่อต้องการทดสอบขอบเขตของอารยธรรม แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าเราได้ค้นพบว่าอารยธรรมไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของเทคโนโลยี แต่อยู่ในวินาทีที่มือคู่หนึ่งยอมส่งมอบสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองคืนให้กับผู้อื่นต่างหาก ภาพนี้หลังจากที่รายการออกอากาศไปได้ถูกผู้ชม capture และแชร์ต่อๆกันนับครั้งไม่ถ้วนจนกลายเป็นจุดไคลแม็กซ์ทางอารมณ์ของการทดลองทั้งหมดและคนไทยธรรมดาธรรมดาที่แน่วแน่เหล่านี้ ก็ได้มอบบทเรียนเรื่องความซื่อสัตย์ที่อบอุ่นและจริงแท้ที่สุดให้กับคนทั้งโลกโดยไม่รู้ตัว 3 วันหลังจากการทดลองสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการวิดีโอสารคดีพิเศษของรายการก็ได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลกภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ที่มีชื่อว่า The Wallet Experiment Where is World's Most Civilized Airport การทดลองกระเป๋าสตางค์สนามบินที่เจริญที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน ได้ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตผู้ชมบน YouTube และเว็บไซต์ของ BBC ภายใน 24 ชั่วโมง และยังถูกนำไปเผยแพร่ต่อโดยสื่อระดับโลกอย่าง CNN ของสหรัฐอเมริกา NHK ของญี่ปุ่นและ CNA ของสิงคโปร์ ในวิดีโอโอลิเวอร์ได้ใช้เสียงที่ทุ้มต่ำและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์กล่าวถ้อยคำนั้น เมื่อเราจงใจทิ้งกระเป๋าสตางค์ที่เต็มไปด้วยเงินสดและเอกสารสำคัญไว้ในสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เราคิดว่าจะได้เห็นความโลภ จะได้เห็นความเฉยเมยแต่เราคิดผิด คนไทยได้สอนให้เรารู้ว่าอารยธรรมไม่ใช่กำแพงสูงที่สร้างขึ้นจากกฎระเบียบ แต่คือมือที่เต็มใจจะยื่นออกไปช่วยเหลือจากก้นบึ้งของหัวใจ ในคลิปวิดีโอภาพของคนไทยที่เก็บของได้แล้วนำไปคืนด้วยรอยยิ้มถูกตัดสลับไปมาพร้อมกับเสียงดนตรีประกอบที่ค่อยๆดังขึ้นอย่างนุ่มนวลและไพเราะทำให้ผู้ชมทั่วโลกนับไม่ถ้วนต้องหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจคอมเมนต์บนโลกออนไลน์หลั่งไหลเข้ามาอย่างถล่มทลายชาวต่างชาติจำนวนมากแสดงความคิดเห็นว่าฉันไม่เคยเห็นประเทศไหนที่แสดงออกถึงความซื่อสัตย์ได้อย่างเป็นเอกฉันท์ขนาดนี้มาก่อน ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือประภาคารแห่งอารยธรรมของมนุษย์ฉันจะพาลูกไปเที่ยวเมืองไทยเพื่อให้เขาได้เห็นว่าความรับผิดชอบต่อสังคมที่แท้จริงเป็นอย่างไรสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือนักการศึกษาและนักสังคมวิทยาชาวตะวันตกที่มีชื่อเสียงหลายคนก็ได้แชร์วิดีโอนี้พร้อมเขียนบทความชี้ว่าอารยธรรมของไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากการให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านคุณธรรมความไว้วางใจในสังคมและความปลอดภัยสาธารณะมานานหลายทศวรรษวัฒนธรรมเช่นนี้ควรค่าแก่การเรียนรู้สำหรับคนไทย ห้องงานโลก1สัปดาห์ต่อมาหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ได้ตีพิมพ์บทความพิเศษการทดลองของ BBC แม้จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นกระบวนการก่อร่างสร้างตัวของสังคมที่มีอารยธรรม แท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องมีกล้องวงจรปิดไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายที่เข้มงวด เพียงแค่มีฉันทามติทางคุณค่าจากส่วนลึกในใจของประชาชนก็เพียงพอแล้ว โอลิเวอร์เองก็ได้รับเชิญไปออกรายการข่าวภาคค่ำของยุโรปหลายรายการพิธีกรถามเขาว่าคุณคิดว่าวัฒนธรรมความซื่อสัตย์ของไทยจะสามารถลอกเลียนแบบในประเทศอื่นได้หรือไม่ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าวัฒนธรรมไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆแต่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้การทดลองครั้งนี้ทำให้ผมเชื่อว่า มนุษยชาติยังมีความหวังและประเทศไทยก็คือสิ่งที่ย้ำเตือนว่าความหวังนั้นยังคงมีอยู่จริง กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงคมนาคมของไทยก็ได้แชร์วิดีโอนี้บนโซเชียลมีเดียทันที พร้อมขอบคุณ BBC ที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นความงดงามของคนไทย แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยซาบซึ้งใจที่สุดก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการโฆษณาการประชาสัมพันธ์หรือการผลักดันของอินฟลูเอนเซอร์คนไหน แต่เกิดจากประชาชนธรรมดาที่แสดงพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันของพวกเขาภายใต้การทดลองที่ไม่มีบทพูดใดๆมีภาพหนึ่งที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้ชมตลอดไป ชายวัยกลางคนสวมแว่นคนหนึ่งนำกระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้ไปมอบให้เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อย่างเงียบๆแล้วหันหลังเดินหายเข้าไปในฝูงชนเจ้าหน้าที่รีบวิ่งตามไปถามชื่อของเขาแต่เขาเพียงตอบกลับมาเบาๆว่าไม่เป็นไรครับ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว พลังที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงันนั้น กลับทรงพลังยิ่งกว่าคำขวัญใดๆที่ตะโกนออกมาโซฟีได้โพสต์รูปภาพหนึ่งบนโซเชียลมีเดียของเธอในภายหลังเป็นภาพวินาทีที่คนไทยคนหนึ่งกำลังก้มลงเก็บกระเป๋าสตางค์เธอเขียนแคปชั่นว่าตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะทำให้ฉันประทับใจจนน้ำตาไหลได้ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วมันไม่ใช่เพราะทิวทัศน์ไม่ใช่เพราะอาหาร แต่เป็นเพราะผู้คนที่นี่ต่างหาก ส่วนจอร์จได้ตัดต่อการทดลองทั้งหมดเป็นหนังสั้นที่สวยงามแล้วอัปโหลดลงบนแพลตฟอร์มส่วนตัวของเขาพร้อมตั้งชื่อเรื่องว่าผมเคยคิดว่าตัวเองได้เห็นจุดสูงสุดของอารยธรรม จนกระทั่งผมได้มาเยือนประเทศไทย เรื่องราวได้มาถึงบทสรุปที่สวยงามแต่มันก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในหัวใจของผู้ชมทั่วโลก ซึ่งก็คือความหวังในความซื่อสัตย์และแสงสว่างแห่งมนุษยธรรม เพื่อนๆครับ คุณยังจำจุดเริ่มต้นของการทดลองได้ไหม กระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งที่ถูกวางทิ้งไว้ข้างที่นั่งในสนามบิน ข้างในไม่มีเครื่องติดตามไม่มีกับดัก มีเพียงเงินสดเอกสารและความคาดหวัง คาดหวังอะไร คาดหวังว่าจะมีใครสักคนยื่นมือเข้ามา โดยไม่หวังรางวัลไม่หวังชื่อเสียง เพียงเพราะมันคือสิ่งที่ควรทำ และวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยทำได้ ตั้งแต่นักศึกษาสาวที่โทรศัพท์แจ้งที่คนขับแท็กซี่ที่นำมาส่งคืนพนักงานภาคพื้นที่คอยช่วยเหลือไปจนถึงวิศวกรที่ยิ้มแล้วบอกว่าไม่ต้องจดชื่อ การกระทำของคนไทยธรรมดาทุกคนได้ประกอบกันขึ้นเป็นปาฏิหาริย์แห่งอารยธรรมที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึงนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือคุณธรรมในชีวิตประจำวันที่สังคมไทยได้สั่งสมมาทีละเล็กทีละน้อยนานหลายทศวรรษ มีคนถามว่าประเทศไทยดีแค่ไหน บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ GDP ที่สูงลิ่วหรือตึกระฟ้าที่มากมายแต่มันเป็นเพราะบนแผ่นดินนี้ กระเป๋าสตางค์ของคุณอาจจะหายได้แต่ความไว้วางใจจะไม่มีวันหายไปไหนและความอบอุ่นที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้นี้เองที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกหลังจากดูสารคดีของ BBC จบแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย ไม่ใช่แค่ไปดูวิวสวยๆแต่ไปเพื่อเจอคนที่พร้อมจะนำกระเป๋าสตางค์มาคืนให้คุณอย่างเงียบๆโอลิเวอร์ได้กล่าวประโยคหนึ่งไว้ในการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายซึ่งน่าประทับใจเป็นพิเศษ เราเคยคิดมาตลอดว่าอารยธรรมในอนาคตจะถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากสนามบินในกรุงเทพก็คือ อารยธรรมที่แท้จริงในอนาคตคือสิ่งที่ทำให้คนเรา อยากที่จะเชื่อใจผู้อื่นกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ทำให้โลกได้รู้จักประเทศไทยใหม่อีกครั้ง การทดลองครั้งเดียวได้จุดประกายความหวังในความดีและความไว้วางใจให้กับผู้คนนับไม่ถ้วน และเรา ควรจะพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า นี่แหละคือประเทศไทย ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือชีวิตประจำวันเพื่อนๆครับถ้าคุณประทับใจกับเรื่องราวนี้ช่วยกันกดไลค์และแชร์ออกไปนะครับให้คนได้รู้มากขึ้นว่าบนโลกใบนี้มีสถานที่ที่ชื่อว่าประเทศไทย ที่ได้ใช้น้ำใจและความซื่อสัตย์สร้างความอบอุ่นให้กับคนทั้งโลกและในช่องคอมเมนต์ก็ขอเชิญชวนให้มาแชร์กันนะครับว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะเก็บกระเป๋าสตางค์ใบนั้นขึ้นมาไหม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า